เป็นจั่งใดคะ วันแรงงานเงียบบ่คะ กิจการ ทุกกิจการ ตลาดก็สิเงียบ ร้านค้าก็เงียบ ร้านเสริมสวยก็เงียบค่ะ อดทนค่ะทุกคนค่ะ เศรษฐกิจค่อนข้างเงียบ จักเป็นนำหยัง เป็นนำอากาศร้อนหรือเปล่า คนก็บ่อยากออกบ้าน สั่งแกร็บ สั่งเซเว่น หรือสิเป็นนำเด็กน้อยเปิดเทอม ก็เลยเงียบบ่ อากาศร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ บัดนี้ ผักสดๆ